ความหลังครั้งหนึ่ง ยังติดตรึงดวงใจ มืนตามาลูกบ่มีไผ โชคดีมียายพอให้กอดนอน อ้อมใจอุ่นคุณ ก้อนข้าวบุญคุณลูกยังสะท้อนยาม
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ สบายดีพี่น้อง สปป.ลาว บ่ว่าสิอยู่ประเทศหรือต่างประเทศนะครับ ต้นคลิปนะครับก็เป็นบทเพลงใหม่นะครับของแหม่มศรีสุดานะครับ ซึ่งผมได้เขียนความงดงามนะครับที่เกี่ยวข้องกับ ผู้ให้และผู้รับ ในมิติของพรหมวิหารสี่ที่ออกมาเป็นบทเพลง ซึ่งเป็นชีวิตที่เราพบเห็นกันเป็นประจำในการที่เด็กๆนะครับ ได้อยู่กับคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่านะครับ เติบโตขึ้นมาท่ามกลางการดูแล ของนะครับ ปู่ย่าตายาย ซึ่ง ท่านมี วัยวุฒินะครับที่ผ่านชีวิตมามากพอที่จะสามารถส่งนะครับ คำสั่งสอนและสิ่งดีงามให้กับลูกหลานได้ แล้วก็เด็กๆก็เป็นเหมือนผ้าขาวนะครับ เพลงนี้เนี่ยผมอยากให้มี ปรากฏนะครับใน สื่อโซเชียลหรือว่าวงการเพลงเราเยอะๆนะครับ จะได้เป็น สิ่งที่จะนำพาจิตใจเราเนี่ย ให้มุ่งตรงเข้าสู่ความงดงามนะครับ แง่มุมศิลปะที่ดีก็ต้องมีความงดงามอันบริสุทธิ์ นะครับ โดดเด่นอยู่ตรงนั้นครับ โดยเฉพาะในโลก ปัจจุบันนะครับ ซึ่งมัน ร้อนรุ่มไปด้วยการทำมาหากิน สิ่งต่างๆที่เป็นภาพอำพรางตาเนี่ยมันเยอะมากครับ ดังนั้นนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามรายการของ ช่องภูผาเรคคอร์ดทุกท่านนะครับ ที่ให้กำลังใจผมตลอดมา แล้วก็ผมเองก็ จะทำหน้าที่นะครับ มาพูดคุยกับเพื่อนๆใน รายการภูผาเรคคอร์ด นะครับ ให้สม่ำเสมอ นะครับ เพราะว่านะครับ ช่วงนี้นะครับมีปรากฏการณ์ ที่ค่อนข้างจะสำคัญมากในวงการเพลงลูกทุ่งไทย นะครับ ตั้งแต่ที่ผมพูดมานะครับ ตั้งแต่หลังโควิดมาเนี่ย ได้เกิดมีนักร้อง ลูกทุ่งใน เจเนอเรชัน Z และเจเนอเรชันอัลฟาขึ้นมาหลายคน ซึ่งเป็นเด็กรุ่นใหม่นะ เป็นเด็กรุ่นใหม่ซึ่งนำบทเพลงตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่นะครับ คุณปู่คุณย่า มาขับร้อง บทเพลงเหล่านี้ล้วนแต่เป็นบทเพลงที่งดงามครับ และเราก็ทราบกันดีนะยุคนี้มันเป็นยุคที่ มีการเปลี่ยนแปลงบนโลกในระบบสังคมอย่างมากมายมหาศาล นะครับ จุดที่เป็นที่สังเกตได้ก็จุดที่โลกมีการเปลี่ยนแปลงครั้งมโหฬารที่สุด ก็อยู่ในช่วงนั้นแหละครับที่ผมพูดถึงเรื่องโควิด -19 ที่เกิดขึ้นเมื่อหลายปีที่แล้วเนี่ย มันทำให้วัฒนธรรมการดำเนินชีวิตต่างๆของคนบนโลกใบนี้เปลี่ยนแปลง มันมาประจวบเหมาะกับยุคที่จะต้องเปลี่ยนแปลงในระบบเศรษฐกิจการเมือง ภูมิรัฐศาสตร์โลก กำลังเริ่มเคลื่อนไหวในการจะเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเลย จุดนี้นะครับเป็นจุดที่เราจะเริ่มมองเห็นตัวของเราในประเทศไทยเนี่ย ว่าคนไทยเนี่ยประเทศไทยเนี่ย ต่อไปเนี่ยจะไม่ใช่ประเทศเล็กๆที่เป็นเมืองท่องเที่ยว เป็นทางผ่าน หรือเป็นดินแดนที่นะครับ ประเทศที่พัฒนาแล้วหรือเจริญแล้วบนโลกใบนี้เนี่ย จะมองข้ามไม่ได้ ในหลายๆเรื่อง และเป็นสิ่งที่สอดรับกันนะครับว่ายุคนี้เป็นยุค AI ยุคโซเชียลเน็ตเวิร์ก ยุคที่นะครับมีการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะ ขนาดเรื่องกฎฟิสิกส์ก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงนะ กฎของเซอร์ไอแซคนิวตันนะครับ กฎต่างๆที่มีมานะครับหลายร้อยปีนะครับที่เราเชื่อถือกันมาเป็นร้อยปีเนี่ย นะครับเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแต่มีควอนตัมฟิสิกส์ขึ้นมา แน่นอนครับสิ่งต่างๆที่มันเปลี่ยนแปลงนะครับ เป็นอนิจจังนี่อยู่ณวันนี้ มันไม่เคยเกินสิ่งที่ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรา นะครับท่านเทศสั่งสอน นะครับทั้งในพระไตรปิฎกและ นะครับบรรดาพระสงฆ์ นะครับเป็นพระอริยสงฆ์ต่างๆที่เรากราบเคารพบูชาเนี่ย นะครับที่ได้สั่งสอนมาเนี่ยไม่ได้นอกเหนือจากคำสั่งสอนนั้นเลยว่าโลกนี้มันเป็น อนิจจังนะครับความไม่เที่ยงความไม่แน่นอน สิ่งต่างๆที่เราคิดว่ามันแน่นอนมันไม่แน่นอนเสมอ แล้วสิ่งที่นะครับสิ่งที่มันแน่นอนที่สุด ก็คือศีลธรรมบันดี นะครับ การให้อภัยนะครับการไม่โลภนะครับการ ยึดถือในสิ่งที่เป็นสิ่งที่เราแบ่งปันเกื้อกูลกัน เป็นพื้นฐานในทุกศาสนาครับ จุดนี้แหละครับเป็นจุดที่ผมมองเห็นแล้วผมมีความดีใจอย่างมากเลย นะครับที่ความเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ได้เกิดมีดอกไม้ดอกน้อยๆครับเกิดขึ้น นะครับใน พื้นที่ของวงการเพลงซึ่งเป็นวงการศิลปะในประเทศไทยของเรา ไม่ว่าจะเป็นอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์เพชรบ้านแพง และในวันนี้เนี่ยที่เด่นชัดและงดงาม ขึ้นมานะก็คือต้นข้าวสุปรียา เรื่องแบบนี้นะครับ มีเพื่อนมาถามผมว่า ลองให้ผมพูดเรื่องข้อเสียของต้นข้าว <laughs> จริงๆแล้วนะครับผมอยากจะกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่า คำว่าวิพากษ์วิจารณ์เนี่ย นะครับ คำว่าวิพากษ์วิจารณ์เนี่ย จะต้องพูดกับสิ่งที่นะครับ เรามองเห็น และเรา คำว่าวิพากษ์นี่คือคำตัดสินเลยนะ วิพากษ์กับคำว่าพิพากษ์นะมันเป็นคำเดียวกันก็คือการตัดสิน นะครับวิจารณ์ นะครับวิจารณ์ก็หมายถึงว่าเราใช้องค์ความรู้ประสบการณ์ของเรา ในการพูดคุย นะครับเกี่ยวกับเรื่องที่เรามองเห็นให้ผู้อื่นฟัง ส่วนวิพากษ์เนี่ยถือว่าเป็นการพอได้เหตุผลดังกล่าวด้วยเหตุด้วยผลแล้วนะ จะต้องตัดสินว่าเป็นอย่างไรบ้าง ไอ้สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ผมคิดว่า เป็นสิ่งที่อยู่คู่กับสังคมของมนุษย์เรามาแต่มันต้องอยู่บนพื้นฐานของเหตุผลนะ เราจะไม่พูดด้วยอคติ นะครับ ความอิจฉาริษยาหรือ นะครับความหลง จะต้องไม่มีในสิ่งเหล่านี้ ผู้ที่วิพากษ์วิจารณ์ได้ ถ้าอยู่ในวงการนักเขียนเนี่ย มันต้องมีการกลั่นกรองทางบรรณาธิการ และวุฒิภาวะของการสื่อสารออกมาลักษณะนี้เนี่ย ผู้วิพากษ์วิจารณ์จะต้องมี วุฒิภาวะอยู่ในระดับ ที่สูงพอสมควรครับที่จะต้องมาพูด นะครับให้กับผู้คนจำนวนมากฟัง ทางสื่อต่างๆโดยเฉพาะในสื่อออนไลน์เนี่ยสำคัญมากครับพูดครั้งหนึ่งได้ยินไปทั่วโลกครับ เราจะไม่สามารถเอาคำพูดที่เราหลุดออกจากปากไปแล้วกลับคืนมาได้ แต่ณวันนี้นะครับคอนเทนต์ต่างๆเนี่ย นะครับแน่นอนครับมันมีรายได้ทำให้คอนเทนต์ต่างๆที่ปรากฏในสื่อโซเชียลไม่ค่อยระมัดระวัง นะครับ เรื่องที่เพื่อนมาถามว่า ต้นข้าวสุปรียามีข้อเสียหรือไม่ นะครับผมจะกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่า มนุษย์ทุกคนนะครับที่เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย นะครับกระทั่งนะครับ พระสงฆ์องค์เจ้าที่บวชไปแล้ว ที่ท่านยังไม่ได้เป็นพระอริยสงฆ์เนี่ย ทุกคนต่างมีข้อบกพร่อง นะครับข้อเสียทั้งนั้นแหละครับ แต่ที่นี้นะครับเราต้องมาพิจารณารอบด้านนะครับว่าต้นข้าวสุปรียาเนี่ยอายุเท่าไหร่ และ เจตนารมณ์ของครูนิว นะครับเจตนารมณ์ลึกๆจิตวิญญาณของน้องเขา เขาต้องการขึ้นมาร้องเพลงเพื่ออะไร นะครับ การพูดคุยที่จะ บอกตำหนิ นะครับข้อบกพร่องให้กับลูกเราเนี่ยที่อายุประมาณนี้นะ เราจะต้องไม่พูดในที่สาธารณะครับ ถ้าเราเป็นครูบาอาจารย์เนี่ย เราต้องไว้ใจ นะครับครูนิวนะครับไว้ใจท่านผอ.ไว้ใจย่านีและไว้ใจคุณพ่อคุณแม่ FC ต่างๆที่ดูแลน้องอย่างใกล้ชิด ว่าท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ที่จะนะครับ มานั่งคุยกับน้องนะครับส่วนตัวที่จะบอกสิ่งต่างๆนั่นเป็นหน้าที่ของครูบาอาจารย์ ต่อศิษย์ เป็นหน้าที่ของนะครับ บุพการีคุณปู่คุณย่าที่จะดูแลน้องๆเหล่านั้น แต่ถ้าผมมาพูดต่อฐานะกำนันหรือนะครับ ต่อสังคมภายนอก มันจะกลายเป็นดราม่าครับ สิ่งวิพากษ์วิจารณ์เนี่ย ทำไมล่ะครับถึงสามารถวิพากษ์วิจารณ์นักการเมืองนะครับวิพากษ์วิจารณ์ สิ่งต่างๆได้ เพราะสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งสาธารณะ นะครับต้นข้าวสุปรียาเป็นบุคคลสาธารณะก็จริง แต่น้องยังเป็นเยาวชนครับ น้องพูดเสมอและผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ บรรดาครูบาอาจารย์นะครับท่านผอ.เนี่ยพิจารณาแล้ว ว่าถ้าเกิดน้องออกมายืนในฐานะนักร้องอาชีพเต็มตัวเนี่ย ย่อมถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้อย่างเต็มที่ และสิ่งนี้เนี่ยตัวน้องเองเนี่ยยังเป็นต้นกล้าเล็กๆครับ ยังต้องเจริญเติบโตขึ้นอีกเยอะ เมื่อถูกวิพากษ์วิจารณ์เต็มที่ นะครับ มันจะไปขัดแย้งนะมันจะไปขัดแย้งกับสิ่งที่น้องกำลังนั่งเรียนอยู่ชั้นม.1 มันจะไปขัดแย้งกับบทเรียนมันจะไปขัดแย้งกับวิธีการดำเนินชีวิตของน้องในระยะเวลานี้ เขาถึงเรียกว่าเยาวชนไงครับ เขาถึงมีกฎหมายคุ้มครองเยาวชน เขาจึงมีคำว่าผู้ปกครองนะครับเขาจึงเรียกว่าบรรลุนิติภาวะ คำว่าบรรลุนิติภาวะหมายความว่าน้องพร้อมจะรับผิดชอบทุกสิ่งอย่างในฐานะ อาชีพในฐานะ นะครับที่ต้องเปิดตัวออกมาอย่างเต็ม 100% ในการที่จะรับแรงกระแทกทุกอย่าง จากวิถีของสังคมที่ปะปนไปด้วยทั้งสิ่งสะอาดและสิ่งสกปรก นี่เองครับเป็นสิ่งที่ผมละเว้นไว้ นะครับแต่สำหรับผู้ใหญ่คนอื่นถ้าท่านจะไม่ละเว้นผมก็ไม่ทราบนะ มันขึ้นอยู่กับวุฒิภาวะของท่านนั่นแหละ แต่เท่าที่ผมมองเห็นให้ผมตอบตรงๆนะครับว่า ผมมองเห็นจุด ไม่ดีของต้นข้าวเนี่ย ผมมองไม่เห็นเลย จะบอกว่าน้องดีเลิศก็ไม่ใช่ แต่สิ่งที่น้องอาจจะมีอะไรพลาดเล็กๆน้อยๆนะครับที่ท่านมองเห็นเล็กๆน้อยๆผมคิดว่าเป็นเรื่องปกติ นะครับลูกผมก็เป็นอย่างนี้ มนุษย์ที่อายุเท่านี้ก็เป็นอย่างนี้ครับ ผมก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรที่แปลก และถ้ามองในมุมศิลปินเนี่ย ถ้าจุดบกพร่องของน้องเล็กๆน้อยๆเนี่ย มันทำให้น้องดูไม่ดีหรือเสียหาย หรือเป็นจุดที่ควรจะมาพูดเนี่ย ผมก็คิดว่า คงไม่มีใคร มารักมาชื่นชมน้องมากมายขนาดนี้ ก็แสดงว่า FC เหล่านั้นคุณพ่อคุณแม่เหล่านั้นมองเห็นแล้วว่ามันไม่ใช่ประเด็นสาระสำคัญ นะคนเราชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนเนี่ยไอ้สิ่งที่ดีมันเยอะกว่ามาก จนในเรื่องเล็กๆน้อยๆซึ่งมันไม่ได้ขัดต่อศีลธรรมเนี่ย นะครับมันจึงไม่เป็นประเด็นสำคัญ แต่ถ้ามันขัดต่อศีลธรรมถึงแม้ว่าจะมีเล็กมีน้อยเราก็พูดได้ นะครับเราก็พูดได้แต่ส่วนมากจะไม่ค่อยรับฟังกันหรอกครับ ในการที่จะวิพากษ์วิจารณ์เรื่องแบบนี้ แต่ในมุมมองของผมสายตาผมนะ ต้นข้าวสุปรียาเนี่ยยังไม่มีอะไรขัดต่อในแง่ศีลธรรมและแง่การสร้างงานศิลปะ นะผมการันตีให้เลยนะครับว่าไม่มีอะไรขัดครับ นะครับน้องต้นข้าวสุปรียาเป็นเด็กที่น่ารัก และเป็นเด็กที่มีความสามารถสูงมากพรสวรรค์อยู่ในระดับยอดเยี่ยม ที่เราจะหาแบบ1 ใน 70 ล้าน นะครับ1 ใน 60-70 ล้านเลย ที่มันไม่เกิดขึ้นง่ายๆนะครับในสังคมต่างๆดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราควรจะมองก็คือน้องเป็นเยาวชน และเยาวชนคนนี้ไม่ใช่เยาวชนธรรมดา เป็นเยาวชนระดับชาติครับ และเราควรจะนะครับประคับประคองน้องไป และผมมีความหวังลึกๆอย่างหนึ่งนะที่ผมอยากจะกราบเรียนว่า ผมอยากจะเห็นเพลง อมตะ นะครับอย่างเพลง คือให้มันได้ดีกรีประมาณเรียมสะอื้นให้มันได้ดีกรีนะครับ ประมาณเพลงของแม่พุ่มพวงนะ อย่างแก้วรอพี่ หรือดาวเรืองดาวโรย หรือให้มันมีมิติ ในรูปแบบอื่นที่เป็นเพลงลูกทุ่งที่ทรงคุณค่าเนี่ย นะครับเป็นเพลงของน้อง สักหลายๆเพลง เราจะนึกถึงพุ่มพวงดวงจันทร์นะคุณแม่พุ่มพวงเมื่อในอดีตเนี่ย โอ้โหครับเพลงอะไรขึ้นมาก็มีแต่เพลง แม่พุ่มพวงเท่านั้นเลยทำไมมันเพราะอย่างเงี้ย จนเราไม่อยากจะเชื่อว่า พุ่มพวงดวงจันทร์จะร้องเพลงที่เราฟัง ชินหูและไพเราะมากมายหลายเพลงขนาดนี้ เขาถึงเรียกว่าราชินีลูกทุ่ง ถ้า เพื่อนๆนะครับ FC ของน้องต้นข้าว อยากจะใช้คำว่าราชินีเพลงลูกทุ่งยุคใหม่ กับน้องต้นข้าวในอนาคตเนี่ย เราต้องช่วยกันลุ้นครับ ลุ้นให้มีครูเพลงนะให้มีคนที่ มีความสามารถนะครับเข้าใจน้องต้นข้าว ได้มอบบทเพลง และให้น้อง ได้เจอครูเพลงที่เก่งๆในการเรียบเรียงเสียงประสาน ทำให้น้องเจิดจรัสขึ้นมาอย่างเต็มตัวในฐานะนักร้องอาชีพในอนาคต เพราะว่าพื้นฐานน้องๆมีทรัพยากรทางด้านพรสวรรค์ มีทรัพยากรทางด้านหัวจิตหัวใจที่เป็นจิตวิญญาณลูกทุ่งแท้ๆอยู่แล้ว และที่สำคัญ สิ่งที่สวรรค์มอบให้มาคือเสียงที่ไม่เหมือนใคร นะครับเสียงที่จับจิตจับใจผู้คนเนี่ยมันอยู่ในตัวน้องหมดแล้วอะ มันอยู่ที่ว่าเพลงที่จะให้น้องร้องเนี่ยมันถึงน้องหรือเปล่าแค่นั้นเองนะ มันมีครั้งหนึ่งนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ องค์หญิงรัตนาพรเพชรบ้านแพงช่วงที่รุ่งขึ้นมามากๆนะโอ้โหครับพุ่งแรงแบบ เป็นแบบปรากฏการณ์น่ะในระดับ50ปีของวงการลูกทุ่งหมอลำมาเลยนะ มีครูเพลงท่านหนึ่งอายุยังไม่มาก นะครับผมไม่เอ่ยนามนะ แต่แต่งเพลงออกมาเนี่ยดังและเป็นครูเพลงหนุ่มอายุ30กว่าปีที่เขียนเพลงดีมากอะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเพลงอินดี้บ้างเพลงอะไรบ้าง แต่ผมเชื่อว่าครูเพลงคนนี้เนี่ยลึกๆเนี่ย นะครับเป็นคนที่ใช้ได้เลยเป็นคนที่โอเคเลยทางด้านวรรณศิลป์และ ด้านงานศิลปะประเภทคีตศิลป์เนี่ย แต่งเพลงได้ยอดเยี่ยม แต่ครูเพลงท่านนี้บอกว่า ไม่กล้าแต่งเพลงให้อุ้งหญิง สั้นๆเลย นะครับ นั่นเพราะเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่เรามองเห็นว่าผลงานเรา มันจะดีพอไหมที่จะ คือความสามารถของเราอะนะครับ มันจะเพียงพอไหมที่จะมอบเพลงให้น้องอะนะครับ แต่สิ่งที่น้องจะดังหรือไม่มันเป็นเรื่อง บุญบารมีของน้องนั่นแหละ แต่เรามองเห็นแล้ว นะครับสมมติว่ามองเห็นต้นข้าวเห็นแล้วว่าเด็กคนนี้เนี่ย นะครับความสามารถพรสวรรค์เนี่ยเต็มร้อยแล้ว อยู่ที่ว่าต่อไปน้องจะนะครับมีจิตวิญญาณที่มีบารมีมากพอหรือเปล่าที่จะขึ้นไปสู่ในระดับ ราชินีลูกทุ่งในอนาคต คนต่อไป นะครับ เรามองเห็นแล้ว แต่พอเรามาประเมินตัวเราว่าเอ๊ะความสามารถในการเขียนเพลงเรามันอยู่ในระดับนี้นะ มันดีพอหรือยัง มันครอบคลุม360องศาพอหรือยังที่จะ มอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับน้องอะ ทำให้ครูเพลงท่านนี้นะไม่กล้าเขียนเพลงให้ นะครับ นี่แหละครับเป็นสิ่งที่ผมบอกว่าผมใฝ่ฝันที่อยากจะเห็น เพลงอย่างแก้วรอพี่ นะครับเพลงอย่างดาวเรืองดาวโรย ฝีมือของอาจารย์ไวพจน์เพชรสุพรรณ นะครับ ได้เห็น มีโอกาสนะเห็นต้นข้าวร้อง และบทเพลงต้นข้าวเนี่ยมันยากตรงที่ว่า มันต้องมีทั้งความคลาสสิก ติดหู และเนื้อความของมันโดยบรรยากาศรวมของเพลงอะธีมหรือโทนของเพลงอะ มันจะต้องทำให้ ให้เกิดความงดงาม มากเพียงพอที่จะดันน้องขึ้นนะ แล้วที่สำคัญนะครับ ก็คือมันต้องร่วมสมัยด้วย นะครับ ไม่กลายเป็นเพลงที่น้องต้องแบก คำว่าน้องต้องแบกก็หมายความว่า เป็นเนื้อหาหรือเป็นวิธีการ ใช้คำหรือวิธีคิด ในลักษณะยุค 70 80 60 จนมันไม่ใช่ยุคของน้องเลยอะ แต่ต้นข้าวต้องใช้ความใส เสียงดีพรสวรรค์เสียงยิ้มของน้องอะ ในการประคองเพลงนี้เพื่อจะให้ได้รับความนิยมในยุคนี้ นี่ผมเรียกว่าการแบกเพลงอะ น้องจะต้องไม่แบกเพลงน้องจะต้องร้องออกมาในลักษณะว่าเป็นเพลงของหนูนะ เพราะว่าแม่นี่เพลงของหนูนะ แต่เพลงของหนูอะทำไมมันโอ้โหทำไมมันละเมียดละไม ทำไมมันดูยิ่งใหญ่และน่าฟัง และฟังแล้วมันได้ความรู้สึกตื้นตันมีความรู้สึกที่ พูดง่ายๆว่า FC ฟังแล้วรู้สึกประทับใจเพลงแล้วเพลงเล่าเพลงแล้วเพลงเล่า เหมือนกันกับเพลงของแม่พุ่มพวงทำไมล่ะครับระยะเวลาที่พุ่มพวงดวงจันทร์เกิดขึ้นมาตั้งแต่นะครับ ตั้งแต่เป็นน้ำผึ้งเมืองสุพรรณ นะครับ จนมาถึงเป็นพุ่มพวงเนี่ย นะครับเพลงแล้วเพลงเล่าเพลงแล้วเพลงเล่า ทำไมมันจับจิตจับใจแฟนเพลงมานะครับตลอดระยะเวลาที่พุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ยอยู่ในวงการเพลงลูกทุ่ง จนเราจำไม่ได้ว่าพุ่มพวงร้องเพลง ร้องออกมาอ้าวเพลงพุ่มพวงอีกแล้ว แต่ละเพลงโอ้โหมันดังนั้นเลยอะ แล้วแต่ละเพลงแต่ละเพลงนะ ไม่ว่าจะเขียนเป็นในเรื่องของชนบท เขียนในเรื่องชีวิตเขียนในเรื่องความรัก มันดูสูงค่าแม้จะพูดถึงเรื่องวัวเรื่องควายเรื่องท้องไร่ท้องนาก็ยังดูมีราคาอยู่ นะครับ อย่างเพลงของพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณเขียนเนี่ย ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรืองพอเข้าในเมือง ชื่อก็เฟืองเรืองรื้อเนี่ย ทำไมมัน ฟังดูเหมือนเด็กสาวบ้านนอกคนหนึ่งร้องเพลงอะ แต่ทำไมมันดูมีราคาจังเลยดาวเรืองดาวโรย นะ ทำไมมันดูเป็นงานศิลปะที่มันคลาสสิกจังเลย แต่ถ้าให้มาน้องให้น้องร้องให้น้องต้นข้าวร้องอ่ะ มันเพราะมาก แต่มันไม่ใช่เรื่องของยุคนี้เนี่ย พามาลองผ่านกล้องถ่ายหนังแม่ข้าเขินจัง มีเสียงเหน่อๆนิดๆเป็นเหน่อสุพรรณนะ ผมโอ้โหครับทำไม เพลงแต่ก่อนเนี่ย มันถึงเป็นธรรมชาติและมนุษย์งามขนาดนี้ จะมาให้น้องต้นข้าวร้องได้ไงในเมื่อ ไอ้พาไปลองผ่านกล้องถ่ายหนังแม่ฉันเขินจังทุกวันนี้มันไม่มีแล้วครับ นะครับมันต้องไปเดินพารากอนครับแต่งตัวดีๆ นะเราไปเจอแมวมองให้นามบัตร นะครับ และมันยังมีอะไรอีกมากมาย ซึ่งมันเป็นอัปเดตปัจจุบัน แต่ถ้าน้องไปร้องเพลงในอดีตที่น้องไม่เคยสัมผัส ชีวิตจริงแบบนั้นเนี่ย น้องจะสัมผัสได้เฉพาะอารมณ์เพลง มันจะเป็นการแบกเพลงครับ เพราะฉะนั้นแล้วบทเพลงของน้องต้นข้าวสุปรียาเนี่ย นะครับ ในการที่จะ ดีไซน์อนาคตของน้องสู่อนาคตเนี่ย ผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องง่าย เหมือนกันกับครูเพลงท่านนั้นบอกว่าไม่กล้าเขียนเพลงให้อุ๋งอิ๋ง นะครับ เนี่ยคือวุฒิภาวะของท่านว่าท่านมองรอบด้านละ นะครับ ผลได้ผลเสีย ที่จริงครูเพลงท่านนี้ก็ร้องเพลงพอนะ แต่เลือกที่จะไม่ร้องออกซิงเกิล เลือกที่จะเป็นครูเพลงแต่งเพลงให้คนร้อง นั่นก็เป็นเหตุผลของท่านอีกเหตุผลประการหนึ่ง เมื่อมองตรงจุดนี้บุคคลใดก็ตามแต่นะ เห็นบางสิ่งที่อยู่ต่อหน้าหยิบฉวยได้ แล้วไม่ฉวย บุคคลนั้นผมเรียกว่ามีวุฒิภาวะ บุคคลนั้นผมเรียกว่ามีความยับยั้งชั่งใจ ไม่โลภ บุคคลนั้นน่านับถือครับ นี่เป็นที่มาของคำว่าถ้าผมจะนับถือใคร ผมนับถือตรงความยับยั้งชั่งใจ ความไม่โลภ ความรู้ถูกรู้ผิด นะครับ และความมีรักมีเมตตากรุณาต่อผู้อื่น มีพรหมวิหารสี่จุดนี้ ผมกราบได้ ถึงท่านจะเป็นปุถุชนนะ ถ้าท่านรักษาศีลข้อพวกนี้ศีลห้าพวกนี้ ได้สม่ำเสมอ ผมกราบท่านได้ ผมไม่ได้กราบคนที่ผม เห็นต่อหน้า แต่ผมกราบคุณงามความดีของท่านได้ นะครับ นี่เองครับเป็นสิ่งที่ เป็นปรากฏการณ์หลังโควิด-19 ที่น่าตื่นเต้นมาก นะครับ เดี๋ยวเรา มาดูการเจริญเติบโตต่อไปของน้องๆกลุ่มนี้นะ โดยเฉพาะต้นข้าวสุปรียาตอนนี้ เป็นที่จับตามองของบรรดาสื่อมวลชนทั่วประเทศ มี FC จำนวนนับหมื่นนับแสนคนเนี่ย กำลังติดตามน้อง และเช่นเดียวกันน้องก็มีเรื่องราวข่าวคราวที่เป็นนะครับกระทบเข้ามาทั้งบวกทั้งลบ อยู่ตลอดเวลา และสิ่งที่ผมคิดว่านะ เป็นสิ่งที่เราควรจะช่วยกันดูแลน้อง เพราะว่าน้อง เพิ่งอยู่ม.1 อายุ 13 ปี นะครับ จะเป็นเพชรเม็ดงามมากๆของ วงการเพลงลูกทุ่งไทยในอนาคต และตอนนี้น้องก็ ฉายนะครับฉายแสงออกมาให้เราเห็นชัดเจนแล้วว่า โอ้โหครับขนาดอายุเท่านี้นะบทเพลงที่น้องร้องออกมายังประทับใจเราขนาดนี้ แล้วถ้าน้องนะครับ อนาคตน้องได้มีซิงเกิลที่ยอดเยี่ยมต่อเนื่องออกมาเหมือนแม่พุ่มพวง น้องจะพุ่งไปสู่ ความสำเร็จขนาดไหน นะครับ วงการลูกทุ่งเรางดงามแน่นอนครับ จุดนี้แหละครับเป็นจุดที่ ผมอยากจะบอกว่านะ ในคลิปนี้นะ จุดนะครับบกพร่องของคนเนี่ยมันมีทุกคนครับ ผมเลยไม่อยากจะพูด นะ ถ้าผมไปพูดเล็กๆน้อยๆยุ่มๆยิ้มๆแล้วสิ่งที่ดีเหรอครับ มันเทียบกับน้ำหนักกันไม่ได้เลย เวทมันต่างกันนะเวทมันคนละเรื่องนะ สิ่งดีๆเนี่ย มันมีค่ามันมีค่ามาก แต่สิ่งที่เราพลาดมันพลาดกันเท่านั้นแหละครับ มันพลาดกันเท่านั้นแหละ แต่พลาดสิ่งที่เราพลาดเนี่ยมันเกิดขึ้นจากความตั้งใจมันเกิดขึ้นจากการผิดศีลผิดธรรมหรือไม่ ถ้ามันไม่ผิดศีลผิดธรรมถ้ามันเป็นเรื่องแค่มันขัดใจความรู้สึกของมนุษย์ทั่วไปเนี่ยอย่าไปใส่ใจมันเลยครับ เพราะทุกคนชอบไม่เหมือนกัน แต่ถ้ามันไปทำให้สิ่งที่มันผิดพลาดไปทำให้คนที่ชมหรือคนที่ฟังเพลงเนี่ย นะครับเกิดอารมณ์ไม่ดีเกิดเป็นคนไม่ดีหรือเกิดมลพิษต่อสังคมนั่นมาคุยกัน และที่สำคัญนะครับ สิ่งที่เรียกว่า ตำหนิ นะครับ เราจะต้องใช้กับ บุคคลที่มายืนต่อหน้าสาธารณะแบบอาชีพแล้วเท่านั้น นะครับบรรลุนิติภาวะแล้วเท่านั้น นะครับ อันนี้สำคัญนะ แต่สำหรับผู้ที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ ยังไม่ถึงขั้นที่มายืนตรงอาชีพ ถึงแม้ว่าจะมีรายได้นะแต่เป็นรายได้ในลักษณะที่น้องก็ตอบแทนในฐานะที่น้องเป็นเยาวชนนะ ถ้าน้องเป็นเยาวชนอยู่อะ ไอ้เรื่องยิ้มยิ้มเล็กๆน้อยๆเหล่านี้มันเป็นเพียงเรื่องเล็กเรื่องน้อย ควรจะเป็นหน้าที่ของครูบาอาจารย์และพูดในแง่การพูดในส่วนตัวของน้อง การเผยแพร่ในสื่อสาธารณะไม่สมควรครับ ผมก็ต้องขอกราบเรียนอย่างนี้นะครับแต่ ช่องอื่นคนอื่นเขาทำผมไม่รู้แต่ผม ภูผาเรคคอร์ดมีจุดยืนครับ ผมขอพูดในระดับนี้ และผมจะประคับประคองลูกๆต่อไปใครจะว่าอะไรผมไม่สนใจ คนดีผมก็ต้องบอกว่าดีนะ ผมตรงไปตรงมา และคนไหนไม่ดีหรืออะไรต่างๆผมจะพยายามไม่พูดถึงเพราะผมเชื่อว่านะครับทุกคนอยากจะเป็นคนดีนะ เราควรจะปล่อยโอกาสให้เขา ได้คิดได้และได้ปรับปรุงตัวเอง จุดนี้ต่างหากครับ มันจะเป็นโลกที่สวยงามสังคมที่งดงามได้ในอนาคต ถ้าเราคิดแบบนี้ครับ
ชีวิตเลือกบ่ได้ รับบทสุดท้ายคือไกลบ้านเฮาสาวน้อยม.ปลายลาถิ่นแผ่นดินลาวดอกจำปาขาวก็ข้ามฝั่งไทย ห่วงเด้ทั้งแม่และน้องบ่ห่วงเจ้าของสิอยู่จังใด ทุ่มเททำงานเป็นลูกจ้างที่ห้างไทยกลืนข้าวคำใดใจยังห้ำหอนหา อ้ายเอ้ยพ้นอย่านั่งห้องสั่งว่ามาเด้อลากลับมาเที่ยวงานพระธาตุอี หังลมหนาวเซโนบ้านเฮาเล่าความหลังน้ำตาแอบไหลทุกครั้งเมื่อคิดไป อยากมาบ้านวันละพันครั้งแต่ใจก็ยังมุ่งมั่นศรัทธา อดออมเก็บเงินเอาเด้อลา คำแม่ห่วงหาส่งมาทางแชทไลน์ ชีวิตเลือกบ่ได้ รับบทสุดท้ายคือความเงียบเหงา กี่วันเดือนปีที่ไกลจากบ้านเฮาปล่อยวางใจเหงาด้วยความจำยอมจำจรจากบ้านมาไกล แสงสีวิไลในความบ่พร้อมบ่สุดทางฝันสิบ่หันหลังยินยอมจำปาดองหอมจะขอฟื้นกลืนชะตา เฮ้ยเฮ้ย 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 ไอ้เอ้ยพ้นอย่านั่งห้องสั่งว่ามาเด้อลากลับมาเที่ยวงานพระธาตุอิงหังลมหนาวเซโนบ้านเฮาเล่าความหลังน้ำตาแอบไหลทุกครั้งเมื่อคิดไป อยากมาบ้านวันละพันครั้งแต่ใจก็ยังมุ่งมั่นศรัทธา อด